สืบเนื่องจากนพดลฟิชชิ่งตรงนี้เนี่ยเป็นฟาร์มเลี้ยงปลานิลที่ค่อนข้างใหญ่ในเบตง มันก็จะมีกลุ่มเด็กๆที่เป็นนักเรียนที่เขาว่างงานไม่มีอะไรทำอ่ะเนาะดึงเด็กที่ว่างๆนะคะแล้วก็ดึงญาติๆมาบอกว่าเอ้ยเรามีปลานิลอ่ะทีนี้บางทีมันล้นตลาดหรือว่าปลานิลนอกน้ำก็เลยคิดว่าเฮ้ยแปรรูปเป็นอะไรดีส่วนที่หนึ่งเราก็เปิดร้านอาหารก็เอาปลาไปใช้ในร้านอาหารแต่ส่วนที่สองก็คือว่ามันน่าจะไปทำเป็นอของกินหรืออะไรได้มันก็เลยเกิดไอเดียว่าเอาละฉันจะเอาปลาที่ล้นตลาดเนี่ยมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปจากปลานิลค่ะก็เลยเป็นที่มาของกลุ่มแม่บ้านมดตะนอยเป็นที่มาของน้ำพริกค่ะ
ประการหนึ่งนะคะของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาก็คือต้องบริการวิชาการ ซึ่งตรงกับพระราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะอยากให้ประชาชนอยู่ดีกินดี ดังนั้นทางมหาลัยก็เลยเจาะจงลงไปที่อำเภอเบตง แล้วพบว่าอำเภอเบตงมีการเลี้ยงปลานิลจำนวนมากนะคะ แล้วก็กลุ่มแม่บ้านมดตะนอยเนี่ยเขาเป็นบ่อปลานิลที่มีขนาดใหญ่ หลังๆนี้คือประสบปัญหาว่าการส่วนแบ่งทางการตลาดของปลานิลเยอะขึ้นก็เลยตัดสินใจที่จะแปรรูปทางอาจารย์ก็เลยคิดว่าน่าจะช่วยส่งเสริมให้แปรรูปปลานิลแบบครบวงจรนะคะ เพราะว่าเขามีบ่อในการเพาะเลี้ยงแล้วดังนั้นเขาก็มีผลิตภัณฑ์ของเขาเอง เราก็เลยพัฒนาผลิตภัณฑ์อื่นๆเพิ่มมากขึ้น เพื่อจะได้ขยายการตลาดของผลิตภัณฑ์จากปลานิลขึ้นมาค่ะ
จริงๆปัญหาเริ่มคือการเก็บให้ได้นานเนาะแต่พันมันจะต้องยืดอายุยังไงหรือเจียวกระเทียมยังไงให้น้ำมันน้อยเจียวหอมยังไงให้น้ำมันน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยโรงเรือนเนี่ยเริ่มแรกเลยสร้างมาเนี่ยพี่ยังไม่รู้เลยว่าต้องอะไรยังไงอะนะคะแล้วก็เราก็มีแบบมาแต่ว่าเรายังไม่มั่นใจไงว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำมามันถูกต้องไหมแต่พอราชภัฏเข้ามาแล้วก็ทีมงานอาจารย์เราก็ถามว่าอาจารย์แบบนี้มันใช่ไหมอะไรเงี้ยพออาจารย์บอกว่าใช่ก็ทำให้เรามั่นใจว่าเอ้ยเรามาถูกทางแล้วจนสุดท้ายเนี่ยเราได้ยื่นอย.สักทีเราก็รอผลอยู่ ทีมงานราชภัฏเข้ามาก็มีการ บอกว่าให้พี่มดเป็นกุนเชียงนะเป็นน้ำพริกปลาส้มนะเป็นนักเก็ตปลาส้มนะเป็นปลาส้มเราก็มองว่าเอ้ยมันมันจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็มีการให้เราเข้าไปได้ศึกษาว่าพี่ปลานอกจากทำน้ำพริกมันทำอะไรอย่างนี้ได้อีกทีเนี้ยพอทางราชภัฏจุดประกายไอเดียตรงนั้นว่าทำปลาส้มได้อีกพี่ก็เลยกลับมาทำบ้านของตัวเองว่าเอ้ยนอกจากปลาส้มน้ำพริกแล้วทำอะไรได้อีกขอบคุณทางราชภัฏที่เข้ามาจุดประกายว่าเอ้ยอาหารแปรรูปจากปลานิลอ่ะมันมีอะไรเยอะแล้วเรามีความรู้สึกว่าอะไรที่เราไม่เป็นอะไรที่เราอยากรู้อ่ะเราสามารถที่จะถามทางราชภัฏ
ที่ได้เข้าไปช่วยทางกลุ่มนะคะก็คือนำปลานิลมาคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ แล้วก็ วิเคราะห์คุณค่าทางโภชนาการแล้วก็สมบัติทางเคมีต่างๆอะค่ะที่เป็นข้อมูลสำหรับผู้บริโภคให้นะคะแล้วก็โดยผลิตภัณฑ์เดิมของเขาที่เป็นน้ำพริกสองชนิดนะคะเขาจะมีการซื้อกระเทียมกับหอมเจียวจากที่อื่นแล้วก็จะนำวัตถุดิบที่เป็นกระเทียมกับหอมเจียวไปทดสอบทางเคมีให้ว่ามีสารปนเปื้อนอะไรหรือเปล่าเพื่อให้ผลิตภัณฑ์เดิมเขามีคุณภาพแล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีคุณค่าทางโภชนาการมากขึ้นค่ะ
รู้สึกปลาบปลื้มนะคะรู้สึกภูมิใจอ่ะเนาะเพราะว่าซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์อ่ะนะคะที่เป็นห่วงเป็นใยชีวิตของชาวบ้านโดยเฉพาะของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อ่ะนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นโครงการที่ดีมากอะค่ะพี่ก็อยากจะให้มีโครงการดีๆอย่างนี้ก็ขอขอบพระคุณพระองค์ท่านนะคะที่มอบสิ่งดีๆให้กับเราอะค่ะ
ทางกลุ่มนะคะก็ให้ความร่วมมือดีมีปัญหาอะไรเขาจะคอยปรึกษาเราอยู่ตลอดนะคะรวมทั้งถึงการพัฒนาสถานที่ผลิตนะคะซึ่งได้ขออย.ในในขบวนการที่เราได้ลงพื้นที่แล้วก็ได้ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับมาตรฐานสถานที่ผลิตไปด้วยดังนั้นเขาก็จะได้จดทะเบียนอาหารและยาค่ะทางสาธารณสุขได้ลงไปตรวจพื้นที่แล้วผลว่าก็ผ่านตามเกณฑ์นะคะนอกจากนั้นก็คือผลิตภัณฑ์ของเขาก็คือได้รับความน่าเชื่อถือมากขึ้นในการผลิตแล้วก็สำหรับผู้บริโภคก็เชื่อถือมากขึ้นเพราะว่ามีฉลากโภชนาการมีข้อมูลการบริโภคเพิ่มเพิ่มขึ้นนะคะมูลค่าการขายอะค่ะมันก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย
ถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยเราเราอยากให้ทางราชภัฏอะค่ะเข้ามาดูการทำงานของเราเข้ามาสัมผัสการทำงานของเราแล้วก็เข้ามาแนะนำว่าอันนี้ยังผิดอยู่อันนี้ถูกอะไรอย่างเงี้ย
ทางกลุ่มเขาจะมีสมาชิกในกลุ่มที่เป็นนักศึกษาเขาก็จะไม่ได้ผลิตทุกวันเวลาเรานัดหมายเขาจะผลิตแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์มันก็จะมีช่วงระยะเวลาที่อาจจะติดขัดไม่ตรงกันบ้างแต่ว่าเราก็จะใช้การสื่อสารโดยการใช้ทางสื่อออนไลน์ในการทดแทนการ ลงพื้นที่บ่อยครั้งมากขึ้น
อยากให้ราชภัฏเข้ามาช่วยช่วยให้ที่ตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับแนวทางของเกษตรพอเพียงหรือแหล่งรวมสินค้าเกษตรอาหารแปรรูปจุดท่องเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะที่พี่มองให้เหมือนกับคนเข้ามาเที่ยวผลไม้เราก็มีปลาเราก็มีสวนอาหารก็มีของฝากเราก็มีอะไรอย่างเงี้ยพี่พี่อยากได้ได้ตรงนั้นได้คำแนะนำตรงนั้น
หลังจากการที่เราผลิตผลิตภัณฑ์ที่เป็นปลานิลทั้งหมดที่เป็นเนื้อค่ะเพราะว่ามันจะมีเศษเหลือที่เป็นก้างปลาหัวปลาแล้วก็หางปลาตอนนี้เราก็กำลังคิดพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่จะเป็นขนมขบเคี้ยวจากก้างปลานิลซึ่งได้รับความสนใจจากผู้บริโภคอยู่พอสมควรแต่ต้องมาปรับวิธีการผลิตให้มันดีขึ้นกว่าเดิม